ศิลปนิพนธ์แนวอนุรักษ์ ชุด วิธีการขับร้องเพลงเดี่ยวต่อยรูปสามชั้น กรณีศึกษา ครูทัศนีย์ขุนทอง ศิลปินแห่งชาติ คณะผู้วิจัย นางสาวทิพย์สุดาเฉยฉิว และนายสมลักษณ์พวงมาลา อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์สิริวรรณจันทร์สว่าง และว่าที่ร้อยตรีรัฐศิลป์ชมสูง ครูทัศนีย์ขุนทอง ได้รับเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทย คีตศิลป์ไทย พุทธศักราช 2555 ครูทัศนีย์ขุนทอง มีผลงานและการขับร้องที่โดดเด่น เช่น การเขียนตำราวิชาการ ด้านการขับร้องเพลงไทย อีกทั้งเป็นผู้บรรจุเพลง และอำนวยการฝึกซ้อม การขับร้องประกอบการแสดงโขนพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และยังดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านคีตศิลป์ไทย อยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ถ่ายทอดความรู้ การขับร้องเพลงไทย และให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจด้านการขับร้องเพลงไทย รูปแบบการแสดง วิธีการขับร้องเพลงต่อยรูปสามชั้น หน้าทับปบไก่ทั้งหมด 3 ท่อน โดยมีอัตราจังหวะแต่ละท่อนดังนี้ ท่อนที่ 1 มี 4 อัตราจังหวะ ท่อนที่ 2 มี 4 อัตราจังหวะ ท่อนที่ 3 มี 6 อัตราจังหวะ บรรเลงรับร้องส่งร้องด้วยวงเครื่องสายไทยเครื่องเดี่ยว โดยบรรเลงรับจากร้องท่อนละ 2 เที่ยว แล้วออกลูกหมด
แวว แวว อยู่ข้างใน จะใคร รู้ ต่อยรูป ออกดู จึงประจักษ์ พบ นาง ผม งอน ผม งอน ชะอ่อน พัก ต่อย รูป จึงประจักษ์ ว่าน้องยา กันกาย มิให้ ชาย ได้ถูก ต้อง หรือนวลน้อง เจ้า ห่าง เสน่หา จะ ประสงค์ ตรงซึ่ง สัต ตยา เสียงหา สามี เป็นที่ครอง